10 ไอเดียธุรกิจน่าลงทุนปี 2021 มีอะไรบ้าง คลิปนี้ผมจะนำมาแบ่งปันให้กับทุกท่านฟังครับ แต่ก่อนที่จะไปดูว่าทั้ง 10 ไอเดียเนี่ยมีอะไรบ้าง อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งช่องเถ้าแก่ใหม่ไว้นะครับ เพื่อนๆจะได้ไม่พลาดข้อมูลดีๆ ในการที่จะทำธุรกิจ โอกาสในการที่จะสร้างรายได้ สร้างอาชีพ รวมถึงแนวทางในการที่จะเข้าถึงแหล่งเงินทุนใหม่ๆ จากทั้งทางภาครัฐ และภาคเอกชนครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ พบกับผมครับ เกียรติ เกียรติรัตน์จินดามณีครับ กับช่องเถ้าแก่ใหม่ เพื่อนคู่คิดธุรกิจ SME ครับ วันนี้ครับผมมี 10 ไอเดียในการที่จะทำธุรกิจมาแบ่งปันให้กับเพื่อนๆนะฮะ วันนี้ครับเรามาดูกันว่า 10 ไอเดียธุรกิจหลังโควิด -19 นะครับ หรือปี 2021 เนี่ยมีธุรกิจอะไรบ้างครับ ธุรกิจที่ 1 ครับ ธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับการดูแลเรื่องของสุขภาพนะฮะจริงๆแล้วครับก่อนที่จะมีการระบาดของโควิด -19 นะครับธุรกิจทางด้านสุขภาพก็ถือว่าเป็นธุรกิจลักษณะของเมกะเทรนด์เลยทีเดียวนะครับที่ได้รับความนิยมอย่างต่อเนื่องนะครับแต่การระบาดของเจ้าโควิด -19 นี่ฮะทำให้ผู้คนยิ่งหันมาให้ความสนใจและก็ดูแลสุขภาพตัวเองมากยิ่งขึ้นนะครับเพราะสุขภาพที่ดีครับจะช่วยลดอัตราในเรื่องของการเสียชีวิตจากโรคระบาดต่างๆโดยเฉพาะเจ้าโควิด -19 นะ ธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับการดูแลสุขภาพที่น่าสนใจมีตั้งแต่นะฮะลักษณะของที่เป็นดั้งเดิมเช่นลักษณะของการจำหน่ายพวกอาหารเสริมนะครับอาหารเพื่อสุขภาพนะครับอุปกรณ์ในเรื่องของการออกกำลังกายนะครับอุปกรณ์ทางด้านการแพทย์นะได้เกี่ยวข้องกับการป้องกันนะครับและเรื่องของการติดเชื้อโรคต่างๆนะครับบริการที่เกี่ยวข้องในการที่จะดูแลนะสุขภาพของผู้สูงอายุต่างๆนะครับรวมไปถึงคอร์สในการที่จะออกกำลังกายนะครับนอกจากนั้นครับก็จะเป็นในเรื่องของประกันสุขภาพนะครับที่ให้บริการเรื่องของออนไลน์ต่างๆมากมายนะครับและสิ่งสำคัญนะครับที่ทำให้ตลาดของสุขภาพที่น่าสนใจเป็นระดับที่1นะ ก็คือมูลค่าของตลาดเนี่ยเป็นมูลค่าหลายแสนล้านเลยทีเดียวนะครับท่านครับถ้าลองดูนะ ไอเดียแรกท่านลองไปจับดูว่าตลาดในกลุ่มที่เป็นทางด้านสุขภาพอันไหนน่าสนใจนะฮะและถ้าท่านสนใจธุรกิจนี้นะและยังไม่อยากจะลงทุนมากมายนักนะครับทางเถ้าแก่ใหม่นะเรามีแพลตฟอร์มตัวหนึ่งครับที่ชื่อว่า Healthy Care นะตัวนี้จำหน่ายผลิตภัณฑ์ทางด้านสุขภาพนะครับท่านสามารถมาเป็นตัวแทนจัดจำหน่ายโดยไม่จำเป็นต้องสต็อกได้นะครับเดี๋ยวผมทิ้งรายละเอียดไว้ให้ใต้คลิปนะฮะธุรกิจที่2ครับเป็นธุรกิจเกี่ยวกับบริการจัดส่งอาหารในรูปแบบของ Delivery นะฮะ เช่นเดียวกับธุรกิจทางด้านดูแลสุขภาพนะครับธุรกิจการจัดส่งอาหาร Delivery ตามบ้านเนี่ยก็เป็นธุรกิจที่ได้รับความนิยมมาก่อนหน้าที่โควิดจะมาแล้วแต่พอโควิด -19 มีเข้ามานะครับทำให้ธุรกิจตัวเนี้ย มีการเติบโตอย่างเฟื่องฟูนะครับถึงขีดสุดนะในช่วงเวลาของการล็อกดาวน์ก็มีผู้คนที่ต้องอยู่ในบ้านนะครับก็จำเป็นที่ต้องสั่งอาหารต่างๆนะครับ จึงมีบริการลักษณะของ Delivery เพิ่มขึ้นมากมายนะครับซึ่งรูปแบบของบริการ Delivery เนี่ยนะครับมีตั้งแต่การจัดส่งในพื้นที่รอบๆบริเวณร้านนะครับและมีการจัดส่งสินค้านะครับรวมถึงการจัดส่งในระยะทางไกลๆนะครับผ่านแพลตฟอร์มต่างๆนะครับซึ่งข้อดีของการทำธุรกิจประเภทนี้ครับก็คือไม่จำเป็นต้องมีหน้าร้านนะฮะขอเพียงครับเรามีหน้าร้านบนโลกออนไลน์ครับก็จะทำให้ลูกค้าของเราเนี่ยรู้จักธุรกิจของเรารู้จักร้านค้าของเราบนโลกออนไลน์นะครับดังนั้นครับธุรกิจในเรื่องของการจัดส่งอาหาร Delivery นะครับเราทำอาหารเป็นทำอาหารได้นะครับจึงเป็นอีกหนึ่งโอกาสที่ท่านสามารถนำไปต่อยอดได้นะครับถ้าทำอาหารเป็นนะครับถ้าทำไม่เป็นฮะลองไปหาสูตรทำอาหารนะครับหรือไปดูลักษณะของธุรกิจแฟรนไชส์นะครับไปซื้อแฟรนไชส์ที่ท่านสนใจเกี่ยวกับอาหารครับแล้วเริ่มจากตรงนี้นะครับมีหลายๆธุรกิจที่ทางเถ้าแก่ใหม่ให้คำปรึกษาอยู่นะถ้าท่านสนใจธุรกิจแฟรนไชส์นะครับลองทักลองพูดมาคุยกันดูนะครับเดี๋ยวผมแนะนำตัวแฟรนไชส์ที่น่าจะเหมาะสมให้กับท่านได้นะครับก็ลองดูนะครับนั่นก็คือไอเดียของธุรกิจที่2นะครับธุรกิจที่3ก็คือธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับระบบรักษาความปลอดภัยบนโลกไซเบอร์นะฮะอันนี้อาจจะเป็นในเรื่องของเทคโนโลยีสักหน่อยนะครับยิ่งโลกของเราครับก้าวเข้าสู่ยุคของออนไลน์มากขึ้นเท่าไหร่นะการรักษาความปลอดภัยทางด้านไซเบอร์เนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งธุรกิจที่ได้รับความนิยมและได้รับความต้องการมากขึ้นเท่านั้นครับ เพราะธุรกิจนี้ครับจะช่วยปกป้องความเป็นส่วนตัวสิทธิเสรีภาพทุกสิ่งทุกอย่างรวมไปถึงความปลอดภัยทางกายภาพในโลกออนไลน์นะครับ ยิ่งต่อไปครับอนาคตในเรื่องของพวกข้อมูลต่างๆที่เกี่ยวข้องกับประวัติทางด้านการเงินนะครับการทำธุรกรรมต่างๆนะครับโครงสร้างพื้นฐานต่างๆสำคัญต่อการอาศัยบนโลกของออนไลน์มากยิ่งขึ้นครับหากบริษัทไหนครับ มีการพัฒนาและมีการลงทุนเรื่องของซอฟต์แวร์เพื่อช่วยรักษาความปลอดภัยสร้างเสถียรภาพให้เกิดขึ้นกับองค์กรนะครับบริษัทนั้นครับมีโอกาสในการที่จะเติบโตในลักษณะของระยะยาวเพราะฉะนั้นครับในหมวดของเทคโนโลยี องค์กรต้องการความปลอดภัยแม้กระทั่งตัวเราเองครับโดนแฮ็กข้อมูลต่างๆนะครับถ้าบริษัทไหนครับทำเรื่องเกี่ยวกับการรักษาความปลอดภัยบนโลกไซเบอร์นี่คืออีกหนึ่งไอเดียธุรกิจนะที่จะทำให้ธุรกิจของท่านมีโอกาสเติบโตและมีความยั่งยืนมากยิ่งขึ้นนะฮะธุรกิจประเภทที่4ครับเป็นธุรกิจเกี่ยวข้องกับการสร้างแพลตฟอร์มอีคอมเมิร์ซสำหรับธุรกิจขนาดเล็กนะฮะจำเป็นอย่างยิ่งนะครับที่ธุรกิจขนาดเล็กต้องมีแพลตฟอร์มเป็นของตัวเองเอาง่ายๆก็ต้องมีเว็บไซต์เป็นของตัวเองในการที่จะค้าขายนะครับเพราะว่าอะไรครับยิ่งโลกออนไลน์เติบโตมากขึ้นเท่าไหร่นะฮะธุรกิจอีคอมเมิร์ซก็จะยิ่งเติบโตมากขึ้นเท่านั้นนะครับโดยเฉพาะลักษณะของธุรกิจอีคอมเมิร์ซที่เป็นเจ้าเล็กๆนะครับร้านเล็กๆดังนั้นครับปัญหาและอุปสรรคอย่างหนึ่งของธุรกิจอีคอมเมิร์ซขนาดเล็กนะครับก็คือการที่ขาดเรื่องของระบบหลังบ้านที่มีประสิทธิภาพนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการรับออเดอร์นะการเช็คสต็อกสินค้าต่างๆการตัด สต็อกสินค้านะครับระบบเรื่องของการจัดส่งคู่มือลูกค้าต่างๆสิ่งเหล่านี้ครับเป็นปัญหาทางด้านเทคนิคของ e-commerce หรือธุรกิจขนาดเล็กครับที่ต้องการผู้ที่มีความรู้ความเข้าใจเข้าไปช่วยตอบโจทย์แก้ไขปัญหาให้กับเขานะครับหากบริษัทใดครับสามารถพัฒนาระบบหลังบ้านนะครับที่มีประสิทธิภาพตอบโจทย์ให้กับเหล่าบรรดา e-commerce นะครับหรือธุรกิจเล็กๆขนาดนี้ได้ครับย่อมจะสร้างผลตอบแทนเป็นกอบเป็นกำในเรื่องของการลงทุนเกี่ยวกับระบบนะครับธุรกิจในการที่จะสร้างแพลตฟอร์มสำหรับธุรกิจ e-commerce ขนาดเล็กครับจึงเป็นอีกหนึ่งธุรกิจที่น่าสนใจในปี 2021 นะและท่านเจ้าของธุรกิจขนาดเล็กนะที่เป็น SME ถ้าท่านต้องการในโหมดของที่เป็นตัวแพลตฟอร์มที่เป็น e-commerce หรือเป็นเว็บไซต์ในการที่จะขายของท่านเองนะครับท่านมีช่องทาง 2-3 ช่องทางในการจะเลือกนะครับท่านอาจจะพัฒนาขึ้นมาหรือใช้ outsource ในการจะจัดทำตัวแพลตฟอร์มเหล่านี้ฮะเถ้าแก่ใหม่ครับมีบริการในเรื่องของการจัดทำนะฮะเว็บไซต์แพลตฟอร์มเป็นของท่านเองสามารถติดต่อเข้ามาพูดคุยได้นะครับหรือท่านอาจจะเลือกใช้ตัวแพลตฟอร์มที่เป็นอย่างของสำเร็จรูปนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของตลาด .com นะครับที่เป็น uCommerce นะครับหรือเป็นของ Ready Planet นะฮะหรือแม้กระทั่ง Tape Shop เหล่านี้ครับเป็นแพลตฟอร์มสำเร็จรูปทางด้าน e-commerce นะฮะที่ได้รับความนิยมในประเทศไทยนะครับท่านก็ลองไปติดต่อดูนะครับและที่สำคัญเนาะอย่างที่ผมบอกก็คือมันมีความจำเป็นแล้วนะที่ท่านต้องมีแพลตฟอร์มในการทำ e-commerce ของท่านเองด้วยนะฮะไอเดียธุรกิจที่5ครับก็คือการเป็นที่ปรึกษาหรือธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับการให้คำปรึกษาในสิ่งที่เราเป็นคนชำนาญและมีความเชี่ยวชาญนะฮะธุรกิจที่ปรึกษาครับเป็นอีกหนึ่งธุรกิจที่มีบทบาทสำคัญอย่างมากในยุคอนาคตนะครับจริงๆแล้วครับธุรกิจนี้ก็ไม่ได้เป็นธุรกิจใหม่อะไรเลยนะฮะเพราะเหล่าธุรกิจใหญ่ๆก็ล้วนแล้วแต่จ้างที่ปรึกษาทางธุรกิจมาคอยให้คำปรึกษากันมานานแล้วนะครับ แต่ทว่านะฮะในยุคของธุรกิจที่ไม่ได้จำกัดแค่ในเรื่องของตัวออฟไลน์นะครับยังเกิดลักษณะของธุรกิจออนไลน์ขนาดเล็กเพิ่มขึ้นอย่างมากมายครับที่ปรึกษาสำหรับการทำการตลาดออนไลน์นะครับรวมถึงนักวิเคราะห์ ทางด้านการเงินนะครับงานอื่นๆเช่นทรัพยากรบุคคลในเรื่องของการผลิตต่างๆนะครับจึงมีบทบาท ไม่แต่เฉพาะองค์กรขนาดใหญ่เท่านั้นครับแต่ยังรวมถึงองค์กรขนาดเล็ก SME ต่างๆครับต่างต้องการที่ปรึกษาเข้ามาช่วยให้คำแนะนำในการที่จะทำธุรกิจครับนอกจากนี้ครับที่ปรึกษาที่เกี่ยวข้องกับการดูแลสุขภาพนะก็ยังเป็นอีกหนึ่งธุรกิจที่น่าสนใจเพราะฉะนั้นครับเรามีความถนัดอะไรครับเราสามารถนำตรงนี้ครับไปให้คำปรึกษากับน้องใหม่ในการที่จะทำธุรกิจได้ด้วยนะครับอย่างเช่นเถ้าแก่ใหม่ครับเราให้คำปรึกษานะเป็นที่ปรึกษาทางด้านการทำการตลาดวางแผนกลยุทธ์ในเรื่องของการตลาดบนโลกออนไลน์นะครับเพราะท่านสามารถทักเข้ามาพูดมาคุยขอคำปรึกษาแนะนำการเบื้องต้นก่อนได้นะครับส่วนจะใช้บริการกันยังไงก็เดี๋ยวดิวกันเป็นเคสเคสไปนะครับธุรกิจที่6ครับเป็นธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับ VR หรือ Virtual Reality นะครับในปัจจุบันครับวงการของ VR เนี่ยถือได้ว่าได้รับการพัฒนาไปมากกว่าเดิมเลยทีเดียวนะครับนอกเหนือไปจากการนำไปใช้ในเรื่องของวงการเกมที่เป็นงานของ VR แล้วครับ VR ยังถูกนำไปใช้ในหลายอุตสาหกรรมนะครับไม่ว่าทางด้านการแพทย์การศึกษา การท่องเที่ยวนะเพราะ VR ครับจะสร้างประสบการณ์เสมือนจริงให้แก่ผู้ที่ได้ใช้นะครับ จึงมีการประมาณการกันว่าครับธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับ VR ครับจะสร้างมูลค่ามหาศาลในอนาคตนะครับเพราะฉะนั้นครับธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับ VR เช่นนะครับตัวอุปกรณ์นะครับ2ในเรื่องของพวก programming ต่างๆนะครับขายเป็น solution นะผมมีตัวอย่างของน้องท่านหนึ่งนะที่ใช้เรื่องของตัว VR ในการทำธุรกิจวงการแพทย์ครับปัจจุบันก็เติบโตเป็นอย่างมากนะธุรกิจที่ 7 ก็คือธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับระบบ AI หรือลักษณะของปัญญาประดิษฐ์นะครับในการที่จะสร้างคอนเทนต์ที่เกี่ยวข้องกับการตลาดที่สามารถกำหนดเองได้นะครับคอนเทนต์ในที่นี้นะฮะไม่ได้หมายถึงแค่ว่าเป็นลักษณะของบทความหรือลักษณะของพวก audio ต่างๆหรือคลิปวิดีโอต่างๆนะครับแต่หมายถึงการสร้างเนื้อหาข้อมูลสำคัญนะฮะที่ถูกป้อนเข้าไปให้กับระบบ AI นะครับเพื่อนำไปใช้ประโยชน์ในการที่จะวิเคราะห์สิ่งต่างๆนะครับยกตัวอย่างเช่นนะในวงการเรื่องของการตลาดเนี่ยการป้อนข้อมูลสำคัญที่เกี่ยวข้องกับข้อมูลบริษัทเข้าไปนะครับและให้ AI ครับช่วยวิเคราะห์ข้อมูลเหล่านี้ออกมาเป็นเนื้อหาในเชิงของการวิเคราะห์เพื่อนำไปใช้ในเรื่องของการตลาดนะครับใช้ประกอบในเรื่องของการตัดสินใจในเรื่องของการทำกิจกรรมทางการตลาดใดๆนะหรือเป็นการสร้างซอฟต์แวร์ในการที่จะวิเคราะห์นะครับที่จะช่วยนักการตลาดกุมความได้เปรียบในเรื่องของการแข่งขันเหนือคู่แข่งนะครับสิ่งเหล่านี้ครับถือเป็นโอกาสในการสร้างความสำเร็จให้แก่ผู้ที่ได้รับความรู้ทั้งในเรื่องของการเชิงพัฒนาตัว AI ก็ดีนะครับหรือในเชิงของนักการตลาดหรือในเชิงของธุรกิจนะครับเพราะฉะนั้นครับการที่เรามี Data มากเพียงพอนะครับมีคอนเทนต์มากเพียงพอใส่เข้าไปให้ตัว AI มันก็จะตัวคอนเทนต์ออกมาวิเคราะห์ในเรื่องของกลยุทธ์ออกมาวิเคราะห์ความต้องการออกมาแล้วเรานำกลยุทธ์เหล่านี้ครับไปใช้ในเรื่องของการทำธุรกิจของเราเพราะในโหมดของ นักพัฒนาซอฟต์แวร์ในโหมดของนักสร้างคอนเทนต์ในโหมดของการทำเรื่องของ Data Analysis นะครับพวกนี้ครับเป็นโอกาสหนึ่งธุรกิจที่น่าสนใจในปี 2021 ครับไอเดียธุรกิจที่ 8 ก็คือเรื่องของการทำบล็อกนะครับการทำบล็อกครับถือเป็นอีกหนึ่งธุรกิจที่น่าสนใจในปี 2021 ครับแต่แทนที่เราจะเริ่มทำบล็อกจากการเพียงแค่ว่าใช้ความชอบเพียงอย่างเดียวครับอยากให้ท่านมองอย่างนี้ครับในการพัฒนาบล็อกก็พัฒนาไปพร้อมๆกับโมเดลในเรื่องของการทำธุรกิจด้วยทำบล็อกให้มีรายได้นะครับซึ่งคุณอาจจะเริ่มจากความชอบนะครับควบคู่ไปกับการทำบล็อกที่ทำให้เกิดรายได้นะครับไปในตัวนะครับยิ่งคุณมีความสุขนะในการทำบล็อกในการบอกเล่าเรื่องราวครับนอกจากนั้นครับในส่วนหนึ่งที่จะทำให้บล็อกท่านมีรายได้ก็คือเรื่องของการที่จะต้องใส่เรื่องของพวก SEO เข้าไปด้วยนะครับบล็อกนี้ครับไม่ได้หมายรวมแค่การทำแพลตฟอร์มและบอกเล่าเรื่องราวที่น่าสนใจหรือคนอื่นสนใจครับยังมีแพลตฟอร์มอื่นๆเช่นการที่ท่านเป็นยูทูบเบอร์นะครับอันนี้มันก็สามารถจะสร้างรายได้ได้ด้วยนะครับเพราะแต่ถ้าเราทำทั้งสองอย่างเนาะเป็นยูทูบเบอร์นะได้คลิปเดียวทำ บล็อกนะฮะที่เป็นเว็บไซต์ที่เป็นคอนเทนต์ที่เป็นบทความนะครับเอา2อย่างนี้มารวมกันนะฮะคลิปวิดีโอไว้ใน YouTube นำคลิปวิดีโอมาถอดความนะแล้วก็สร้างเป็นบทความไว้ในบล็อกของเราครับเนี่ยมันก็จะมีรายได้เกิดขึ้น 2 ทางได้อีกด้วยนะอันนี้เป็นตัวอย่างนะครับลองดูครับท่านสนใจเรื่องอะไรท่านถนัดเรื่องอะไรอยากทำบล็อกนะอาจจะลองปรึกษาเถ้าแก่ใหม่ได้นะครับอันนี้เรามีคอร์สสอนเรื่องของการทำบล็อกอย่างไรให้ได้เงินนะครับก็ลองติดต่อพูดคุยเข้ามาดูนะครับไอเดียธุรกิจที่9นะครับก็คือธุรกิจลักษณะของตัว direct sale หรือลักษณะของขายตรงนะครับไม่ว่าผ่านไปกี่ยุคกี่สมัยนะครับธุรกิจขายตรงนะครับก็ยังคงเป็นธุรกิจที่ได้รับความนิยมนะฮะแม้ว่ารูปแบบของธุรกิจอาจจะเปลี่ยนไปจากอดีตมากมายเลยทีเดียวนะครับกลยุทธ์ที่เหมาะสมในการทำธุรกิจขายตรงในยุคปัจจุบันครับไม่ใช่แค่กลยุทธ์ตีหัวเข้าบ้านเหมือนในอดีตที่ผ่านมาครับแต่นะครับมีเรื่องของการพัฒนาในเรื่องของผลิตภัณฑ์ต่างๆรวมถึงการใช้เทคโนโลยีทางด้านออนไลน์นะครับทำการตลาดทางด้านออนไลน์ทำเรื่องของ funnel ต่างๆนะครับรูปแบบของตัวธุรกิจขายตรงในยุคปัจจุบันเป็นเรื่องของออนไลน์เป็นแพลตฟอร์มออนไลน์เพราะฉะนั้นครับไอเดียธุรกิจในเรื่องของการทำธุรกิจขายตรงก็น่าสนใจรวมถึงการทำลักษณะของตัว Dropship Affiliate เหล่านี้ครับเป็นโมเดลที่ใกล้เคียงกันนะท่านสามารถจะสร้างรายได้จากแพลตฟอร์มนะฮะจากขายตรงจาก Dropship จาก Affiliate ได้นะถ้าท่านสนใจโมเดลประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับในหมวดของธุรกิจเกี่ยวกับเรื่องของตัว Dropship ต่างๆนะครับก็ลองไปติดตามดูเพิ่มเติมนะครับไอเดียธุรกิจที่10นะครับไอเดียสุดท้ายนะครับก็คือการเป็น online coaching นะครับหรือลักษณะของตัวธุรกิจบทเรียนออนไลน์นะครับการสร้างบทเรียนออนไลน์หรือสร้างคอร์สออนไลน์ครับเป็นอีกหนึ่งธุรกิจที่ได้รับความสนใจในยุคปัจจุบันนะครับเพราะประโยชน์ของการที่เราเรียนออนไลน์นะครับจะช่วยให้ผู้เรียนเนี่ยประหยัดเวลานะครับในเรื่องของการเดินทางประหยัดเรื่องของค่าสถานที่การเรียนออนไลน์ครับในยุคปัจจุบันครับมีเนื้อหาที่หลากหลายนะครับซึ่งสามารถตอบโจทย์ความต้องการผู้บริโภคได้มากมายครับหากคุณครับมีความรู้ความเข้าใจเรื่องนี้นะครับก็สามารถนำเหล่านี้ครับมาแบ่งปันนะครับเปิดคอร์สสอนออนไลน์นะให้กับผู้ที่สนใจนะครับเริ่มจากจุดเล็กๆได้นะครับเรามีความถนัดอะไรเราก็สามารถสอนเรื่องพวกนี้ได้นะครับหรือแม้กระทั่งการเป็น consulting นะครับบนโลกออนไลน์นะครับปัจจุบันครับในไทยเองก็มีแพลตฟอร์มเรื่องของการที่จะสอนออนไลน์เยอะแยะไปหมดเลยทีเดียวนะครับและ1แพลตฟอร์มที่น่าสนใจนะก็คือแพลตฟอร์มที่มีชื่อว่า SME Academy นะฮะแพลตฟอร์มนี้ครับเป็นแพลตฟอร์มที่เหมาะสมกับผู้ประกอบการนะที่อยากจะเข้าไปเรียนรู้เรื่องราวเกี่ยวกับการเริ่มต้นในการที่จะทำธุรกิจโครงสร้างพื้นฐานเรื่องของบัญชีภาษีนะครับเรื่องของบุคคลเรื่องของการตลาดนะครับเรื่องของการบริหารทีมต่างๆนะครับก็เป็นอีกหนึ่งแพลตฟอร์มนะเพราะฉะนั้นครับถ้าท่านมีความรู้ความสามารถก็สามารถที่จะ สร้างคอร์สของตัวเองได้หรือท่านที่สนใจในการที่จะทำอาชีพสร้างรายได้ท่านก็สามารถจะเข้าไปเรียนรู้กับแพลตฟอร์มเหล่านี้ได้นะและนี่ก็คือ10ไอเดียที่น่าสนใจในการที่จะทำธุรกิจในปี 2021 นะถ้าลองนำไป ดูนะฮะว่าท่านชอบตรงไหน ท่านเหมาะสมกับตรงไหน และก็เริ่มทำเลยนะฮะและที่สำคัญไปกว่านั้นครับ ความรู้ว่าสำคัญแล้วนะครับ การลงมือทำสำคัญกว่านะถ้าลองไปลงมือทำติดปัญหาอะไรยังไง ก็อาจจะคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ครับ เดี๋ยวเถ้าแก่ใหม่เนี่ยก็จะเข้ามาช่วยตอบให้กับท่านนะครับ และองค์กรไหนครับที่กำลังมองหา partner มองหาที่ปรึกษา ในการที่จะเข้าไปวางแผนกลยุทธ์ในเรื่องของการทำธุรกิจ โดยเฉพาะในเรื่องของออนไลน์ ฝึกอบรมพนักงานให้มีความพร้อม ในเรื่องของการทำธุรกิจนะครับ ช่วยผลักดันธุรกิจของท่านให้เติบโตนะครับ เถ้าแก่ใหม่มีบริการในเรื่องของการเป็นที่ปรึกษาให้กับท่านนะครับ สามารถติดต่อเข้ามาในเบอร์ที่ปรากฏได้เลยนะครับ ถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์กับท่านนะครับ อย่าลืมนะฮะแชร์บอกต่อให้กับเพื่อนๆ กด Subscribe และกดกระดิ่งช่องเถ้าแก่ใหม่ไว้นะครับ ท่านจะได้ไม่พลาดข้อมูลดีๆ เกี่ยวกับการทำธุรกิจ โอกาสในการที่จะสร้างอาชีพสร้างรายได้ รวมถึงแนวทางในการที่จะเข้าถึงแหล่งเงินทุนทั้งจากทางภาครัฐและภาคเอกชนครับสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ